ได้ลงมา
พะยะค่ะ
ไอชาตรีศรีชนมาขึ้นเฝ้าหรือยังวะ
มาแล้วพะยะค่ะ
เฮ้ย
เออเดินทางมาแล้วใช่ไหม
ไปวะ นาที เฮ้ย
กูแน่ใจแล้วนะ
มึงชัวร์เปล่า
กูแน่ใจแล้วว่ายังไงเมียกูเนี่ยต้องพูดว่ากูเนี่ยเป็นพี่ชายอย่างแน่นอน
เมียมึงก็เบิกก็เบ้อกูว่ามึงตายวะ
กูคุยมาตลอดทางเลยเพื่อน
มึงเชื่อเถอะเมียกูนี่ไม่ทำให้กูผิดหวังหรอก
เออ
มาเถอะ
พี่จ๋า
เอานะ
พี่มาแล้ว
ผมไม่ผมไม่ได้หานะครับ
หาอะไรพี่
ผมไม่ได้หาครับไปไปที่อื่นก่อนเลย
หาอะไร
หามาเต้นแก้บนผมไม่ได้หาครับ
ไม่ใช่ชอน ชันตะวัน
อ๋อ หนูเองเหรอเนี่ย
เอาขึ้นเฝ้าเจ้า
อุ้ยทำไมไม่แต่งตัวให้ดีๆล่ะ
อ้าวพระตะ
อ้าวเหรอพระตะนะ
จ้า
โอเคดีมากเฮ้ย ตามผมมานะท่องไว้เป็นอะไรกันไอชาตรี
เป็นเมีย
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายหมดแล้ว
ตาย
ลูกหมูลูกแม่มาแทนมาชออยู่ที่อยู่หน่อยมาจับมาเทียมาเทียมาแจตายเกลี้ยงเลย เหลือไข่ปิ้นเพื่อนกูอีกคน
เป็นน้องสาว
น้องสาวที่ท้อง
น้องสาวน้องสาว
เป็นอะไรไงเศรษฐีชน
เป็นน้องสาว
สุดยอดไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไมล่ะ
ใจเย็นๆวันนี้ต้องเลิกไว้นะอย่าบูบามเล่นไป ตามมาตามมา
นั่งตรงไหน
นั่งข้างหลังพี่
นั่งข้างหลัง
อืม
จ้ะ
ทะลุแปดพันแล้วอุ้ย เล่นใหญ่เลยน้องกู มามา
พี่หมาหอน
พี่หมาหอน
หอนฉันต้องไปแล้วนะ
เป็นลางละมึงเป็นลางละ เข้าเมืองมาหมาหอนชิบหายนี่มึงเป็นลางแล้วเมียมึงพามาตายปะเนี่ย เมียมึงพามาตายอ่ะ
เมียกูหรือเมียมึง
เมียกูท่องถูกตลอดน้องสาวน้องสาวเมียมึงถามหน้าเมืองยังเป็นเมียเป็นผัวอยู่เลย
ใคร
เป็นเป็นพี่ไง
เออ
พี่ชาย
สาธุธรรมรับอินัตตี้อยู่โรงลิเกพ่อ
นั่งไหน
นั่งหลังกูไว้ ตกลงขอถวาย
พี่มันดังขึ้นนะ
อะไรนะ
ไม่เลิกหอนไม่หมาเหี้ย
ดังใกล้ขึ้นมาเรื่อยเลยว่าเรา
มาแล้วนะ
ขอเจ้าว่าทับลูกชิ้นแม่งเลยเดี๋ยว
ข้างหลัง
เออ ก็กระหม่อมจะโอ๊ย
ทำไมอะพี่
นั่งข้างๆข้างๆเออข้างๆถัดถัดไปนั่งถัดถัดไปเลย
ๆนั่งข้างๆจ้า นั่งถัดถัด
ไม่ใช่นั่งบนหลังนี่
จ้า
ถัดไป
มีอะไรกับพระองค์ท่าน จัดการมา
เดชะทรงบทอาเทียท่านในพลเก้า เก้ากระหม่อมฉันเจ้าสีชน ที่เดินทางมาในครั้งนี้ก็เป็นคำสั่งของพระองค์ท่าน ให้เกล้ากระหม่อมฉัน มาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านไปเลยไปลงไปลงไปข้างล่างเลยแบบ มันก็ได้แค่แปดพันห้านะตี้เอ้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
เออไม่ได้เยอะเลยเลย
เออ
หนูนั่งถัดถัดจ้า
ถัดถัดก็คือนั่งใกล้ๆกันอยู่แต่ไม่ได้ถัดลงไปข้างล่าง
เออ
เข้าใจไหม
จ้า
กูมาแล้วพวกมึงมา
เจ้า
เฮ้ยเจ้า
องค์ธิเบตราชา
เจ้าไม่ว่าเพราะกูเป็นตลกหลวง ถอยพระโคมพระองค์ท่าน
เออไอ้สีชนมาแล้วหรือวะ
ก็ของท่านมาแล้วคน
ทำไมมันมาช้า
เพราะมาไม่ไหวเลยค่ะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วขึ้นเฝ้ากูมึงต้องให้ตรงเวลาหน่อย
ตลกเขาเล่นเป็นเวลา
หยอกนะหยอก
ไม่ได้เล่นตลอด
หยอกนะ พระองค์ท่านทรงพระเสียพระฤทัยไทย พระองค์ท่านวันนี้มีการทำพิธีเชิญเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ
ไหน
ไหนอะ
เจ้าพ่อมีทรงเจ้าพ่อเขาใหญ่ด้วยเหรอ
เยี่ยแต่งเป็นลิงบาบูเลยมึงอะ
ใช่ ชุดทรงเครื่องเขา
เขาเครื่องอาหารเต็มยศ
ทรงเครื่องหรือทรงเจ้า
เครื่อง
สูงสุดเหี้ยกูไม่ใช่พ่อหลักเมือง
พระองค์เก้าหม่อมฉัน พาน้องสาวมาขึ้นเฝ้าเลย
ขึ้นเฝ้ากูมึงออกไป
ใช่ เอ้าเดี๋ยวสิไหนบอกว่าห้ามมีเมียไงแล้วเนี่ยเมียเนี่ยมีเมียแล้วเนี่ย
ทำไม
สัจจะไม่มีเนี่ย
ทำไม กูเป็นเจ้าอ่ะ
เจ้าหรือเกี่ยวอะไร
นี่ยังไม่ได้เมียกูบ้านกู
อ๋อครูมาเฉย
เออ
อ๋อนึกว่าทรงเป็นเมียแล้วด้วยยังเด็กอยู่เลยเนี่ยมีเมียเด็กเลยไม่ธรรมดานะเราเนี่ย
อย่าทะเลอะทะล่านะชีวิตมึงอยู่กับดวงตามหาอำนาจ
เราจะไม่ทำให้ผิดพลาด
สามารถจะหัวหลุดจากป่าได้ทุกเมื่อ
พระเจ้าค่ะ
ใจเย็นใต้ดอกปาก
พุทธังปสิทธิธรรมังปสิทธิสังฆังปสิทธิ สาธุสาธุ
โอ้ยค่อยชั่ว
พามาขึ้นเฝ้า
ไหนพี่
นี่ไงดังอยู่ในตู้สีน้ำตาล
ก้มหน้านะ
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
ชื่ออะไร
ตอบไปสิ
ถามว่ามึงชื่ออะไร
นั่งสิ
โอ๊ยพี่พี่ช่วย
เป็นไร
ชื่อ
ด้วย
ชื่ออะไร
โอ๊ยขอเวลาแป๊บนึงปวดเยี่ยวแป๊บนึง
มึงจะไปเยี่ยมเหรอเฮ้ย เฮ้ยอย่าลงไปเลย
ไอ้เหี้ย ที่ผายกูเยี่ยวนะไม่ใช่หนังสงคราม
ค่อยๆพูดด้วยกลัวผิด
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไร
เหยียบยื่นเยี่ยว
เหยียบเลี้ยวยื่น
เหยียบเลี้ยวลิ้น
ยังเหี้ย มึงออก
ยิ่งเล่นยิ่งเหนื่อย
สุดตัว
ยิ่ง ยิ่ง
เฮ้ยนัตตี้ให้เป็นวันเกิดทุกวันได้ไหมเล่นแบบนี้ทุกวันได้ไหม
เฮ้ยเนี่ย แน็กพรุ่งนี้เหมือนไม่เต็มที่ทุกงานนี่ เพราะพี่น้องชาววัดชโยพรุ่งนี้ใครว่างไปดูที่เราเล่นที่ไหนนะพรุ่งนี้
โพธิ์ทอง
โพทอง
วัดกาสาย
วัดกาสายไปดูกันได้นะครับแต่ถ้าจะอาจจะไม่ดูภาพเห็นเขาเล่นอย่างนี้แล้วไม่มีแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เขาถ้าวันไหนเขาได้รางวัลเยอะเขาจะเต็มที่มาก
โอ้เหนื่อย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยตัดเลยมาทิชชู
โอ้โห่ พูดไม่ขาดคำเอาอีกแล้ว อย่าลืมแจ้งยอดใน เฟซบุ๊ก นะพี่รอดูอยู่
อาฮาขำเว้ย
ไอ้เหี้ย
เอาอีเหี้ยยังบอกเขาอีก มึงไม่ต้องบอก
เฮ้ย
อ้าวเพคะ
ชื่ออะไร
อ๋อชื่อชอนตะวันเพคะ
ชอนตะวันมากับใครวะ
มากับพี่สีชน
มากับสีชนแล้วสีชนไม่ได้กับมึง
พี่
เป็นอะไร กูถามว่าเป็นอะไร
เป็นผัวเพคะ
ฮะ
พี่ชน
เดี๋ยวก่อน
มาสิ้นเสียง เมียรัก ทั้งนา โดนสติ ก่อนฉันขอเวลานอกห้านาที
ยังไง
มาดิ
พี่ชน
โอ้ยอะไรนี่นี่ ที่ เบาๆพี่มั่งว่า เบาๆพี่หน่อยพี่ก็ไม่ได้มีแรงเยอะพี่ได้ร้อยบาทเอง พี่ไม่ได้ได้เยอะเหมือนนัตตี้นะพี่มันเต็มที่อ่ะ เข้าใจไหม นัตตี้เต็มที่นัตตี้เจ็ดแปดพันนะพี่ร้อยบาทเอง เฮ้ย พูดเลยพูดเลยกับเจ้า
พี่เจ๋ฉันฉันประมา
เอามา ขนาดหน้าสิวหน้าขวานมึงยังเล่นมุกปมากูอีกเหรอ มึงยังไม่เข็ดไม่หลับ
นี่ของผิว
จ้าชั่ว ยังไง ไอ้นัตตี้พี่ พี่ว่าจริงวะ ถ้ามึงผิดอีกนะรอบนี้นะ มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่เข้า
พี่ชน ตั้งสติสิพี่
ผิดพลาดทางเทคนิค
ยังไง
ถามใหม่
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
ว่าเพคะ
ชื่ออะไร
ชื่อชอนตะวัน
ชอนตะวันมากับใครวะ
มากับสีชน
แล้วไอ้สีชนเป็นอะไรกับมึง
เป็นผัว
เฮ้ย นี่
พี่ชน
สดับโสดพจนา ข้า โอ้ย ฆ่าแม่งเลย
เอาผมไม่ฆ่าเองเหรอ
ที่หายเหนื่อย
เออ
ปิดไมค์นี่อย่าปิดไมค์
ฮัลโหล ผมฉันตกใจถามใหม่ไหมคะ
ถามใหม่พวกนั้น
มันตกใจ
น้องสาวไม่ค่อยได้เข้ามาพระองค์อย่าเสียงดังนี่น้องสาวคนหำอ่อน
หวานอ่อน
หวานอ่อนจ้ะ
เอาเพคะ
ชื่ออะไร
ชื่อชนตะวัน
ชอนตะวันมึงมากับใคร
มากสีชน
ไรสีชนเป็นอะไรกับมึง
ถามไอ้เหี้ยเขาดู
ฮะ ไม่ตอบเองอ่ะ
ตอบสิสัตว์
อู้ หาเออ
ไอ้สีชนยังไง
ตายแล้วช็อตไปหมดแล้วเนี่ย
มานี่นะ
อยู่ตรงนี้จะดึงไปไหนล่ะ
มา
ฮะ
มากับใคร
มากับชอนตะวัน
ไอ้ชอนตะวันเป็นอะไรกับมึง
เออพระองค์ท่าน
เป็นอะไร
เออพระองค์
เป็นอะไรกูถามว่าเป็นอะไร
พระองค์นี่ไงเอาเอาขึ้นมาผมฉันนะ
เป็นอะไร อะไร
เอาคือเอาคือไอ้คือ เป็นพี่น้องกัน
แค่นั้นน่ะ
เออแค่นั้นแหละ
เอา
นี่ เนี่ย อีชิบหายไม่ได้องค์แม่ลง
โอ้เฉพาะเขาใหญ่ลำขวานด้วยเหรอ ไม่เคยดูเลย
เขาเตรียมเตรียมประประหาร
เดี๋ยวประหาร
โอ้ ไอ้ตายนี่ไม่เคยดูเฉพาะเขาใหญ่ลำขวาน เฮ้ย
ไอชาตรีไหมอย่างวะ
นั่งอยู่ตรงนี้พง
ไอชาตรี
พระเจ้าค่ะ
มึงมากับใครวะวันนี้
เก้าหม่อมฉันมากับนันทพรพระเจ้าค่ะ
พามาขึ้นเฝ้ากู
นันทพร
ขอเดชะ
หาด้านซ้ายก่อนครับ
หม่อมฉันนันทพรไหมคะ
หมาหอนนะ
มึงตายแน่ มึงตายแน่
รอดูก่อน
ตายดิเฮียไม่ได้พูดเฮียเลย
นันทพร
ไหมคะ
มากับใคร
มากับพี่ชาตรีไหมคะ
มากับชาตรีกันเหรอ
นะคะ
กูถามว่าชาตรีเนี่ยเป็นอะไรกับมึงวะ
เออ คือว่า
เป็นอะไร
เป็นพี่ชายไหมคะ
โอ้โห อยู่บ้านพูดผิดแล้วผิดเล่ามาถึงนี่พูดถูก อยากจะถีบจังเลย
แหมกูเห็นมันเดินมาเฮีย โอ้ขยันเหลือเกินที่ผ่าเนี่ย
เดี๋ยวลิเกเลิกค่อยส่ง เดี๋ยวรอลิเกเลิกก่อนเป็นเพราะมึงแต่งชุดนี้ไม่ได้หมาหอนไม่อยู่เลยที่หาย
จริงๆแหละกูว่า กูก็ซิบมึงบอกว่าหมาหอนมึง
นันทพร
ไหมคะพระองค์
เงยหน้าขึ้นได้
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญไหมคะ
สร้างความพอพระทัยให้กับองค์ธิเบตราชา เมื่อสบสายตาและใบหน้าของนันทพร ชมบทบาทการแสดงครับนีโน่สุดที่รัก
เมื่อเพ่งพิจ มอง เฮ้ย
เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
หมดกัด
อ้าว มดกัด กัดอะไรอ่ะ
กันอะไร
ไก่มดกัด
แหมหอนหอนทีเดียวกับหมาเลย
เป็นอะไรอ่ะผู้หญิงเบาๆเขากำลังจะคุยทหาร
เบา แหกปากโวยวายอะไรล่ะ
เมื่อเพ่งพิษ มอง
เอา
มันร้องอะไรอีกนักหนา
เออ
เป็นอะไร
หมดกัดอ่ะ
โอ้โห
ไปเกาข้างใน
ไปให้เกายังไงพระองค์หญิงก็มีมืออยู่ข้างนอกก็ของฉันว่างๆเดี๋ยวล้วงเกาให้มันกัดตรงไหน
เอ้ยน้องเขา
ฮะ ไอ้จันนี่ห่วงน้องมึงอะ เออนั่นไม่เป็นไรหรอก
อันไว้
เรียกผมว่าน้องเขยสิ
ไ
เฮ้
อ้ไอ้ในละคุณไอ้ที่ผายกินข้าวบ้านกันเถอะ เฮียจะล่อน้องเขาแต่แล้ว อย่าเพิ่งจี้พยาค่ะขมิบเข้าไว้
เมื่อเพ่งพิษมองพัก
ลำอีกแล้ว นี่ นี่
หมด
นี่
หมดกัด
นี่
ช้าก่อนช้าก่อน
มึงสองคนนี้ต้องทำน้ำมนต์ธรณีสารนะกูว่า
หมดหมดมันกัดเลยคะ
มึงจะไปกัดตรงไหนล่ะ
ตรงหาง
แม่
เอ๊ะ
ดูนี่มีใครจะ ร้องอีกไหมเนี่ย
ไม่มีนะพระองค์ท่านไม่มีใครร้องพระเจ้าค่ะเชิญพระองค์ท่านทรงร้อง
เมื่อเพ่งพิษ
อีเหี้ยไม่ไม่ดัง
ไม่ไม่ดัง
ไม่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ดังด้วย อีเหี้ยเอ้ย ไปเสียจังหวะมาก
มึง มึงรู้ว่าต้องร้องมึงไม่เปิดไมค์ก่อน
มึง มึงเช็คไมค์ก่อน
ยี่สิบและ
ขยันอยากจะเล่นด้วยอีเหี้ย
ไอ้นี่ ไอ้นี่เหมือนรู้ว่าเดี๋ยวไอ้นี่จะต้องร้องเว้นจังหวะให้ แม่งได้จังหวะมากไปไม่ได้
อีเหี้ย
โถ
เป็นอะไรเนี่ยไส้ดอกหมาก ร้องทำไม
ตกใจตกใจ
มดกัด
ฮะ
มดกัด
กัดตรงไหนอะ
กัดไป
กัดกัดไทยไหม
อ๋อกัด
กัดหำเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยนึกอยากจะบี้ไม่บี้แม่งนะ
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้สัตว์ใหญ่กับเขาไม่สู้
อ๋อถึงว่าน่องขาเรานะ
ใช่
รู้นะ
เมื่อเพ่งพิษ มองพักช่างน่า รัก จริงนะหลอน เมื่อผมได้พบ นันทพร อยากเป็นคู่นอน คืนนี้ความสวยน้องบลู ทำให้ตาผมบอดอยากเข้าไปกอด สักท
สร้างความพึงพอใจให้กับองค์ทิเบตราชา
ี
เมื่อเห็นนันทพร
นั่นไง นันทพร ในอก มันร้อนเป็นไฟ มันพูดไม่ออกจะบอกก็ไม่ได้ ภายในหัวใจ เต้นที เห็นเจ้า มองนึกนึกกลัวเลยหลบหลังผัว ชาตรี
น้องสาวสวย
น้องสาวนะคะ
เจ้าชาตรีจะทำเยี่ยงไรท่านผู้ชม เมื่อเห็นกิริยาท่าทางของทิเบตราชาชักไม่เข้าท่า
ให้อึดอัดพูดไม่ออกสุดที่ จะบอกอธิบาย เมื่อเจ้ามองมา รู้ความหมาย ผมนั่งหัวใจเต้นที จึงแกล้งเอ่ยเป็นคติพจน์ พระองค์ควรจดใจจำหัวทองงามไม้งาม ไม่ลอยทวนน้ำมาถึงนี่ จะเป็นนักเลงกินหมาก ระวังปากเอาไว้สักนิด ระวังเสียนมันเข้าไปติด มันมี พิษนะคุณพี่ จะกินหมากก้นเชียน ระวังนะเสียน มันมี ได้ฟังคำไอ้ชาตรี มาพูดชี้ เห็นช่อง พอผม ได้มองดูน้อง แล้วก็ มามองดูพี่
พี่ชาตรี
ใจเย็นๆเป็นข้ามาทับข้างบน
มันพูดจาเป็นในใน ฟังแล้วให้ ปวดเสียน มันบอกกินหมากก้นเทียน ระวังเสียน นะคุณพี่
พอเรื่องกำลังออกร้อน เวลาก็หมด พอดิบ พอด
ขอรับความขอบคุณจากท่านผู้ชมทุกๆสถานที่
ี
ขอบคุณครับเสียงปรบ
ครับ